วางแผนการประหารน้อง ขันมาเฮาสมปองสิคงบ้านนอแทนเออทาน ลาดสมบัติบริวารนอนับลานเฮานี่สินังคง พอแต่ถึงแห่งห้อง กลางป่าพนาสน ก็จะมีแผนการต่อไปในตอนนี้ แล้วจะมีคำตานบริวารผู้ติดต่อ จงรีบด่วนอย่าลีโล ฟังกระแสนอพา ตาน คำเว้า ดอกแห่งเอาโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย นี่นอ
เดินทั้งมาหลายมือหลายวันกับผลผ่าน ย้อนมามีแผนการอยากนั่งเป็นเจ้าฟ้าข้องบ้านนางนคร
แม่ละเศรษฐี
น้องพี่
พระเจ้าค่ะ
ตลอดการเดินทางมานี่ตัวเพียงอนักอกนักใจอยู่บ่ได้ขาดนะ
น้องเองก็นักใจพระเจ้าค่ะ
พี่เองจำคำที่เสด็จแม่บอกไว้บา
ว่า
คนที่สามารถขึ้นครองราชย์นั้น ต้องเป็นลูกของมเหสีฝ่ายขวา นั่นก็คือบักรัตนวงศ์
แม่ละเสด็จพี่
แล้วที่สำคัญอมาตย์ขอ
พระยาค่ะองค์ชาย
ถ้าเกิดบังเอาบังคาบังคับบังตายตัวเราเองก็ไม่มีสิทธิ์ขึ้นครองมาของเมืองนี่คือสิ่งที่เราหนักอกหนักใจในตอนนี้
องค์ชายเพคะแผนการของเราได้เดินมาถึงหนึ่งทางแล้ว อีกผู้นั้นก็เกิดรอสิ้นนาฝนนี่บักรัตนบักรัตนวงศ์ก็ได้หายสาบสูญไปจากโลกนี้แล้วพะยะค่ะ แล้วองค์ชายทั้งสองมีเรื่องหยังหนักอกหนักใจอีกน้อพะยะค่ะ
สิ่งที่เราหนักใจในตอนนี้ก็คือว่า เสนาอามาตย์อยู่ในเมืองในวังเขานี่ มันนี่สามารถสลบปรบมือเขาได้บอเขานี่เป็นห่วงเสือเหลือเกิน
องค์ชายเพคะเสนามาของถึงสิมีแค่นี้เก้าของมันคัดเลือกมากับมือโดยตรงเลย
เอาล่ะ อามาตย์ขอเราไปถามสื่อทีละคนกันไป
ถามเฉยๆแม่นบอกพะยะค่ะ
<laughs> ถามเฉยๆนี่ล่ะไป
ทหารทุกแถวตรง ทหารก้าวไปข้างหน้าคนละก้าว หัวแถวรายงานตัวเริ่ม
กระผมพลทหารโต้งหำตรงครับ
กระผมพลทหารชานนท์หำใหญ่ครับ
ทุกคนเข้มแข็งหน่อย
กับผมพลทหารเจนหำเคียวครับ
นี่
กับผมพลทหารแขกแตกแล้วเจ็ดครับ
เออ
หมอนี่แหละเว้ย
องค์ชายพะค่ะ
อ่า
นี่คือสาย เอาล้วนๆพะยะค่ะ
ดีมากดีมาก
และดิฉันพลทหารสาวหนูดีสีเสียวดากค่ะ
เฮ้ย หนูดีมาจากไสกันวะ ไม่มีดิฉันกับผมไป
กะผมดิฉันพลทหารสาวหนูดีสีเสียวดากค่า
เสียวดากมาได้ใส่อีก
เฮ็ดให้มันเสียวมันคำว่าฝนตกลิ้นพะยะค่ะ
เอาไป
เอาละดูนี่นำเขา หวังว่าพวกเจ้านี่คงดีสู้รบปรบมือกับพวกมันได้นะ
อันนั้นองค์ชายไม่ต้องห่วงไปคะม่อมฉันเต็มที่ไปคะ ไม่ต้องออกไปคะม่อมฉันกับม่อมบางไปคะองค์ชาย
องค์ชาย ก้าวกระหม่อมคือว่าทหารประมาทอยู่ดี
สุขสบายตัง ปนมนอบเทียมเสียนขอผู้ชายเหี่ยมคุณผู้มีใจกว้าง โอ้ยแฟนทางปวง ผู้ข้าขอย่อน้อมถวายพร ลงไต ฟ้า หลายปีมา แฟนเบ้าซา ความอะไรยังอยู่ล้อมบ่มีมือสิเสื่อมคลาย ผู้ว่าโตขี้หาย เพิ่นบ่นายเหมือนหมา ง ยังเป็นทางสะพานคลองดังสายแนนเกี่ยว ดอกกระเจียวยามแรงไผ่เดนอสิดึงหนาวไปคุยปน โดนปันใดเดนอ จังสิมีผู้ทืนดึงขึ้นใส่ตาคอน มลีซอน หอมดังทุลีผล ย่านแต่หอมบ่พอขาวบัดเหี่ยวโดยบ่มองซ้ำ อุตส่าห์มองของเกอย่าพาปล่อยเหี่ยมเพ อุตส่าห์เอพอได้ ของ เป็นแสงเทียนคอยสีปอง ยอดฉลองขึ้นใส่เก่า บูชาเจ้า อย่านั่งเมิน ในยาม นี้